สวัสดีครับผม JOETHz ครับคลิปนี้เราอยู่กับเซิร์ฟ DrankNingnt นะครับเซิร์ฟ DrankNingnt ตอนนี้อัปเดตเป็นซีซั่น3แล้วนะครับแล้วก็เล่นฟรีทั้ง PC กับมือถือเลยนะครับในคลิปนี้จะมาแนะนำเซิร์ฟกันนะครับสำหรับคนที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง JOETHz ไว้ด้วยนะครับเพราะว่าจะมีเซิร์ฟ GTA ดีๆแบบนี้มาแนะนำเรื่อยๆนะครับและก่อนที่จะไปดูคลิปเดี๋ยวผมมาเฉลยข้อสอบในเซิร์ฟก่อนเลยกันนะครับต่อไปให้ทุกคนตอบตามผมเลยนะครับข้อแรกก็คือ Roleplay อันที่2ก็คือ In Character ต่อไปก็คือ OOC ก็คือการเล่นเหนือบทบาทเนาะแล้วก็จะมี MG Meta Gaming PG ก็คือ Power Gaming แล้วก็จะเป็น Spawn Kill อันนี้ก็คือการดักเกิดนั่นเองนะครับ Drive By ก็คือการขับรถเนาะอันสุดท้ายก็คือ DM หรือ Deathmatch นั่นเองนะครับ ตอนนี้เราก็เข้าสู่เซิร์ฟแล้วนะครับสำหรับเด็กใหม่ที่เพิ่งเข้ามาในเซิร์ฟในครั้งแรกนะครับจะได้รับตังค์ 10,000 ในตัวนะครับแล้วก็ได้ของใช้ชีวิตเริ่มต้นนั่นเองนะครับก็ได้มือถือด้วยนะและสำหรับคนที่เข้ามาในเซิร์ฟครั้งแรกนะครับยังไม่มีรถสามารถที่จะมาเบิกรถตรงนี้ได้นะครับราคาอยู่ที่ 1,500 นะครับเป็นการเช่ารถนั่นเองนะนี่กดตัว N แล้วก็กดสตาร์ทนะครับเราสามารถที่จะออกไปทำงานได้เลยนะครับแบบชิลๆนะอันนี้ก็จะเป็นรถแท็กซี่ของเซิร์ฟนะครับสำหรับเด็กใหม่นะครับแล้วก็ฝั่งนี้เซิร์ฟนี้มีการกู้ซากรถด้วยนะครับสมมติว่ารถของเรามันระเบิดหรือว่ามันตกน้ำนะครับสามารถที่จะมากู้จากตรงนี้ได้นะครับราคาแค่ 2,500 เงินเขียวเท่านั้นนะครับแล้วก็ฝั่งนี้มีโหมด PVP จัดอันดับด้วยนะครับสำหรับเซิร์ฟนี้นะครับถ้าสมมติว่าเราต่อยตีกับเพื่อนนะครับเราสามารถที่จะมาขึ้นชื่อตรงกระดานนี้ได้นะครับเดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูนะครับคล้ายๆกับเล่นมวยปล้ำเลยก็ว่าได้นะครับเราวิ่งมาตรงนี้วิ่งมาใกล้ๆนะครับสามารถท้าต่อยกับเพื่อนได้นะครับกดตัว N แล้วก็ใส่ ID เพื่อนเลยนะครับอย่างเช่นผมจะท้าต่อยกับคนนี้นะครับ ID ที่1นะก็ส่งคำท้าไปนะครับทีนี้เราก็จะวาร์ปมาอยู่ตรงนี้เลยนะครับคล้ายๆกับสนามมวยนะและทีนี้เราก็สามารถที่จะต่อยกันได้เลยนะครับแบบนี้เลยนี่ <laughs> ตีกันได้เลยโอ้โหตอนนี้ผมเหมือนผมจะใส่หูฟังอยู่นะอุ้ยเดี๋ยวเอ้าล่วงแล้วเหรอเดี๋ยวยัง เฮ้ยโอ้โหทำไมโหดจังนี่ตีกันได้นะครับสำหรับเซิร์ฟนี้นี่แล้วก็ตอนที่ตีก็จะมีเสียงติ้งๆด้วยนะครับตีกับเพื่อนแล้วชนะนะครับก็จะมีชื่อขึ้นในอันดับนั้นด้วยนะครับนี่ได้ทั้งความมันแล้วก็ได้ความเท่ด้วยนะครับมีชื่อเราขึ้นนี่ต่อยเข้าไป ล่วงนี่เขาไม่ได้ตั้งตัวเหมือนกับผมนี่หลังจากที่เราจัดการเพื่อนเสร็จนะครับเราก็จะวาร์ปกลับมาที่เดิมแบบนี้แหละนะครับสำหรับใครที่อยากจะต่อยตีกับเพื่อนแล้วก็มีอันดับในเซิร์ฟนะครับสามารถที่จะมาต่อยตรงนี้ได้นั่นเองนะครับแล้วก็มาดูระบบต่อไปนะครับสำหรับหน้าเซิร์ฟตรงนี้นะครับก็จะเป็น garage ใหญ่นั่นเองนะครับแล้วก็จะมีร้านอาหารต่างๆนะครับนี่ตรงนี้ก็จะเป็นเครื่องดื่มนะครับเป็นขวดเหล้าเลยนะครับแล้วก็ฝั่งนี้เอามีสาวด้วยนะครับฝั่งนี้เป็นร้านเสื้อผ้าเองนะครับเราสามารถที่จะเปลี่ยน skin ได้นะครับโอ้โหคนนี้สวยมากบึ้มเลยทีเดียวเชียว แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะมีอาหารด้วยนะครับเราสามารถที่จะซื้ออาหารได้เนาะแล้วก็ฝั่งนี้สามารถซื้อหมวกกันน็อกได้นะครับแล้วก็ด้านในนะครับมีไฮไลท์ของเซิร์ฟเลยก็ว่าได้นะครับเป็นร้านสะดวกซื้อตรงนี้นะครับมันก็จะมีหูฟังเรดิโอที่สามารถที่จะฟังเพลงออนไลน์ได้ด้วยนะครับเจ๋งมากๆนะครับเป็นเพลงของเซิร์ฟนะที่ทำให้นะครับแล้วก็จะมีชะแลงแกล้งเพื่อนหรือว่าชะแลงงัดยางรถด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูนะครับเดี๋ยวเรามาลองฟังเพลงกันก่อนแล้วกันนะครับถ้าสมมติว่าเราจะฟังเพลงกดไปที่ตัว Y แล้วก็เลือกไปที่ตรงกระเป๋าเราตรงนี้นะครับเป็นเหมือนกระเป๋าตังค์เลยนะครับและต่อไปเดี๋ยวเรามาเปิดเพลงฟังนะครับวิธีเปิดเพลงฟังก็ง่ายๆเนาะเราต้องไปซื้อไอ้หูฟังเมื่อกี้ก่อนนะครับให้เราเปิดหูฟังนี่พิมพ์แบบนี้เลยเปิดหูฟังนะครับหลังจากที่เราซื้อมาแล้วนะเราสามารถที่จะฟังเพลงของเราได้หรือว่าจะฟังเพลงของเซิร์ฟนะครับแต่ตอนนี้แอดมินแนะนำให้ฟังเพลงของเซิร์ฟก่อนนะครับเพราะว่าแอดมินทำลิงก์ให้นั่นเองครับมันก็จะมีเพลงดังๆเต็มไปหมดนะครับอย่างเช่นวานเกยตื้นหรือว่าโดดดีดงนั่นเองนะครับลองเปิดฟังดูเราก็กดตกลงแล้วเพลงก็จะดังขึ้นมาเลยนะครับและในหูของเราก็จะมีหูฟังเท่ๆแบบนี้แหละนะครับนี่อันนี้ผมปิดเสียงเพลงไว้นะครับเดี๋ยวจะติดลิขสิทธิ์เนาะต่อไปเดี๋ยวเรามาดูระบบงัดยางรถกันบ้างนะครับวิธีงัดยางรถอย่างที่บอกไปนะครับเราต้องมีชะแลงตัวนี้ด้วยนะครับถ้าสมมติว่าเราซื้อชะแลงมาแล้วนะครับสามารถที่จะงัดยางรถได้ทุกคันเลยนะครับจะเป็นการแกล้งเพื่อนนั่นเองนะครับและเราสามารถที่จะได้ยางมาขายด้วยนะครับแต่ว่าการทำแบบนี้ผิดกฎหมายนะครับอย่าทำให้ตำรวจรู้แล้วกันนะครับงัดยางแบบนี้เลยพิมพ์ทับงัดยางนะครับแล้วก็กด enter แล้วก็กดตัว N ให้ทันกับจุดสีขาวนะครับนี่เลยสมมุติว่าเรากดทันนะครับก็จะสามารถที่จะงัดยางได้แบบนี้เลยนะครับและยางของเพื่อนก็จะหายไปหรือว่ายางแตกนั่นเองนะครับแต่ว่าเราจะได้ยางไปขายต่อด้วยนะครับอันนี้เป็นงานผิดกฎหมายในเซิร์ฟนะครับสามารถแกล้งเพื่อนได้แล้วก็ได้ตังค์ด้วยนะครับสำหรับงานนี้นี่เลยเราได้ยางมาแล้วเนาะเดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะครับนี่เลยผมได้ยางรถมา2อันแล้วนะครับสามารถไปขายต่อได้นะครับต่อไปเดี๋ยวเรามาดูการตกปลาในเซิร์ฟนี้กันบ้างนะครับก็มาที่ประภาคารในเมืองลอสซันโตสนี่แหละนะครับนี่ตรงชายหาดเนาะให้เราวิ่งมาตรงนี้นะครับแล้วก็กดไปที่ตัว N นะครับมันก็จะมีจุดสีแดงๆขึ้นมาในแผนที่เล็กๆนะครับทีนี้เราก็วิ่งมาตรงนี้เลยเพื่อที่จะเบิกเรือนั่นเองนะครับค่าเบิกเรือแค่100เท่านั้นนะครับแสนถูกเนาะเราก็สามารถที่จะขับเรือออกไปได้แล้วนะครับนี่เลยอย่าลืมสตาร์ทเรือด้วยนะครับโอเคครับตอนนี้เรามาถึงจุดตกปลาแล้วนะครับโอ้โหพระเจ้าช่วยมีฉลามอยู่เต็มเลยนะครับไม่ใช่สิอันนี้แมวน้ำไม่ใช่ครับอันนี้ก็คือปลาโลมานั่นเองนะการตกปลาก็เหมือนกับการงัดยางรถนั่นแหละนะครับนี่เลยมันก็จะมีให้เราเล่นนะครับเป็นมินิเกมนะตอนนี้ผมได้เต่านะครับมาตกปลาได้เต่าเฉยเลยนะครับนี่ก็จะมีพวกปลาโลมานะครับเฮ้ยเดี๋ยวตัวนี้ไม่ใช่ปลาโลมาแล้วนะครับอันนี้มันฉลามตัวโตนะครับอ้าวเดี๋ยว และสำหรับเซิร์ฟนี้มีงานออกไปอวกาศด้วยนะครับ ขั้นตอนแรกนะเราต้องมาพิมพ์ทับรียางก่อนนะครับ เราจะรอขึ้นอวกาศประมาณสัก 5 นาทีนี่แหละนะครับ และเราก็ต้องซื้อชุดอวกาศด้วยนะครับ ไม่อย่างนั้นก็จะขาดอากาศหายใจนั่นเองนะครับ และทีนี้เราก็มารอเวลาให้ครบ 5 นาทีนะครับ หรือว่ามันก็จะรีวนๆไปแบบนั้นแหละนะครับ นี่เราก็จะมาอยู่ที่ยานตรงนี้นะครับ ก็คือกำลังเดินทางไปที่ดาวที่เราจะไปเก็บแร่นั่นแหละนะครับ นี่เราก็รอสักครู่หนึ่งนะครับพอเรามาถึงดาวที่ว่าแล้วนะครับเราก็ออกค้นหาแร่ได้เลยนะครับ แล้วก็นำกลับไปขายยังโลกนะครับ ราคาของแร่ก็จะสูงกว่าปกตินั่นเองนะครับ ก็ลองมาทำดูนะครับสำหรับงานนี้ และต่อไปเดี๋ยวเรามาดูของ donate ในเซิร์ฟนี้กันบ้างนะครับ ให้เรากดไปที่ตัว Y นะครับ แล้วก็เลือกไปที่ Buy Donate ตัวนี้นะครับสำหรับคนที่อยากจะสนับสนุนเซิร์ฟนะครับ สามารถที่จะติดต่อแอดมินได้นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ มีของเพียบนะครับ นี่มีพวกนกแก้วหัวใจแฟชั่นฟักทองอะไรต่างๆนะครับ มีหมดนะนี่แล้วก็จะมีของสุ่มกาชาด้วยนะครับ ก็จะมีทั้ง V1 กับ V2 นะครับแอดมินแนะนำให้เป็น V2 นะครับ เพราะว่าจะสุ่มทั้งเงินแล้วก็รถด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะ อันนี้ก็จะเป็นหัวฟักทองนะครับ เดี๋ยวเราค่อยๆดูไปนะครับ มันมีของเยอะมาก <laughs> มันก็จะมีชุดบัวนี่ชุดวัวแน่นอนว่าก็จะมีวัวติดหลังแบบนี้นะครับ นี่เท่ๆนะครับ หรือว่าจะเป็นปีกอะไรต่างๆนะ นี่เหมือนเพื่อนผมนะครับ ที่โชว์ให้ดูนะ แล้วก็จะมีอะไรอีกบ้างล่ะก็จะมีหัวใจนะครับนี้เจ๋งมากนะ มีหัวใจขึ้นมาบนหัวนะครับ นี่เท่ปะล่ะนี่แบบนี้เลยนะครับมีของเยอะมากนะครับสำหรับของ donate เนาะแล้วก็จะมีตัวนี้ด้วยนะครับ มังกรเขียวนี่มังกรเขียวก็จะเป็นของตัวนี้เลยนะครับ ต่อไปนะครับที่จะแนะนำนะครับ ก็จะเป็นกาชาปอง V2 ตัวนี้แหละนะครับ เราสามารถที่จะได้รถด้วยนะครับ จะเป็นกาชาสุ่มรถนะครับ แต่ว่ามันจะสุ่มทั้งรถแล้วก็เงินนั่นเองนะนี่เลยมีทั้งเงินกับรถนะครับ มีโอกาสแบบ 50-50 เลยก็ว่าได้นะครับ เดี๋ยวเราลองมาลุ้นดูนะว่าจะได้รถหรือเปล่านะครับ เอานี่ไงผมได้รถแล้วนะครับบ๊อบแคทอะไรสักอย่างนี่แหละนะครับ เห็นปะผมก็สุ่มมาประมาณ 2 ครั้งนะครับ ครั้งแรกผมได้ตังค์1,000นะครับ แต่ว่าครั้งที่ 2 ผมได้รถส่วนตัวเลยนะครับ นี่เลยนะสำหรับคนที่กำลังหาเซิร์ฟเล่นอยู่ลองเข้ามาเล่นในเซิร์ฟนี้ดูได้นะครับ นี่ก็มีอะไรเจ๋งๆเพียบนะ แต่ว่าผมชอบหัวฟักทองนะครับ นี่มันเท่ดีนะ นี่เลย <laughs> เข้ากับ skin ด้วยนะครับ ที่ผมใส่อยู่ตอนนี้นะโอเค ก็ฝากเข้ามาเล่นกันเยอะๆแล้วกันนะครับ ก็ฝากกดไลค์ให้ช่อง JOETHz ด้วย เดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับผม ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง JOETHz ด้วยนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญนะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไปด้วยนะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่นะฮะจากช่อง JOETHz นะ ก็อย่าลืมกดกันด้วยนะครับ สวัสดีครับผม